สวัสดีครับ พาชมชุดคาราโอเกะยามเย็นๆอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ครับนี่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้กับ Power Mix นะครับนี่ Power Mix สี่ช่องนะครับ นี่ครับสี่ช่องรวมไมค์ลอยอีกหนึ่งชุดนะครับสองตัว แล้วก็ตู้ sub bass เป็นออเดอร์หกสิบห้า นิ้วนะครับ ออเดอร์หกสิบห้า นิ้วแล้วก็คอลัมน์สองใบครับ นี่คอลัมน์เป็นไม้อัดแท้คอลัมน์อ่าสี่นิ้วสองดอกนะครับสำหรับชุดนี้ครับพร้อมกับไมค์ลอยครับนี่ครับพร้อมกับไมค์ลอย ชุดนี้ก็เสียงดีครับเสียงดี เดี๋ยวมาลองเสียงไมค์ครับนี่เอาไมค์นี่ลองครับครับ ลองไมค์เช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบ ครับตัวนี้ก็เสียงดีครับครับนี่ราคาประหยัดครับชุดคาราโอเกะฟังในบ้านร้องเพลงในบ้านครับนี่ ร้องเพลงเพราะๆฟังในบ้านครับนี่ลองฟังเสียง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลา
เรียกน้ำย่อยประมาณนี้ก่อนครับนี่ครับวันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นๆครับพาชมชุดนี้ก่อนครับแล้วก็มีอีกหลายชุดนะครับก็จะเป็นชุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่สองคูณสองแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทก็สองคูณสองเหมือนกันครับสิบห้า นิ้วปะทะ พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับนี่ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นสองคูณสองนะครับชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนี่ครับนี่โปรโมชั่นถึงวันที่สามสิบกันยาสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นชุดคาราโอเกะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับชุดนี้เป็น power mix ถ้าเป็นแอมป์ตัวเล็กก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สิบห้า นิ้วครับตัวนี้ครับนี่หลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นครับนี่บรรยากาศยามเย็นๆอีกหนึ่งวันนะครับคอลัมน์จัดโปรโมชั่นรีบสั่งจองด่วนถึงสามสิบกันยายนสามสิบธันวาคมนี้นะครับคอลัมน์สี่ศูนย์สี่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรีบด่วนเลยนะครับนี่จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษวันนี้รีบสั่งจองด่วนเลยนะครับเคอรี่ยังรับจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมวันนี้ยี่สิบแปดธันวาคมฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับนี่นะครับสองคูณหนึ่ง เก้าพันห้าร้อย บาทคาราโอเกะฟังในบ้านไมลอยหนึ่งคู่หนึ่งชุดนะครับนี่ ท่านที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะ เก้าพันห้าร้อย บาทออเดอร์หกสิบห้า นิ้ว นะครับคอลัมน์ นะครับ สี่นิ้วสองดอกแล้วก็ไมลอยหนึ่งชุดแล้วก็ power mix นะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังหาชุดคาราโอเกะสองคูณหนึ่งฟังในบ้านสบายสบายคลาสสิกในครอบครัวร้องคาราโอเกะนะครับหรือว่างานอ่าเล็กๆมินิมินิครับกับคาราโอเกะมินิก็ฝากชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทอัปเดตวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงยามเย็นๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ sub bass สิบห้า นิ้วปะทะคอลัมน์นะวันนี้นะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับนี่สวยๆครับนี่ power mix นี่ครับนี่ฟังเพลงครับนี่ ผมเสียบ ยู เอส บี ครับนี่ครับนี่
เมื่อเรา ต้องห่างยิ่งนานนาน
ยกเสียบ ยู เอส บี ครับแล้วก็ไมค์ลอยครับนี่ไมค์ลอยสองตัว หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ระบบสายลิงก์ครบครับนี่แล้วก็คอลัมน์ นี่คอลัมน์สองใบ นะครับแล้วก็ sub bass สิบห้า นิ้ว ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ชุดราคาประหยัด เก้าพันห้าร้อย บาทเพื่อในที่กำลังหาโปรโมชั่นนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับโปรดีทีเด็ดยามเย็นๆอีกหนึ่งชุดนะครับนำมาฝากชุดคาราโอเกะฟังในบ้านชุดเครื่องเสียงชุดฟังสบายๆสไตล์ฉบับกระเป๋านะครับนี่ เก้าพันห้าร้อย บาท บอกเลยว่าเด็ดๆนำ sub bass สิบห้า นิ้วนะครับนี่แล้วก็มิกเซอร์แล้วก็ไมค์ลอยนะครับหนึ่งชุดไมค์ลอยสองตัวร้องเพลงคู่ได้ครับหรือว่าเป็นตู้คอลัมน์นะครับนี่ไปอัดแถคุณภาพกับคอลัมน์อ่าสี่นิ้วสองดอกหนึ่งชุดนะครับนี่คอลัมน์อ่าสองใบ sub bass หนึ่งใบ power mix ไมค์ลอยครบเซตชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกัน